สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กัน Day ที่ 5 ค่ะ ซึ่งเป็น Day สุดท้ายนั่นเองนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนค่ะ สามารถปลดล็อกการ live รวยไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ และค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะ ที่เราจะมาคุยกัน นั่นก็คือ 7 ความลับที่นักขายมืออาชีพเขาทำกันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนอย่างเจาะลึกเลยว่า คนที่เขาเป็นมืออาชีพในด้านของการเป็นนักขายนั้นนะคะ เขาสามารถประสบความสำเร็จ เขาสามารถลงมือทำและสามารถสร้างยอดขายสร้างรายได้ และสามารถที่สร้างทีมสร้างองค์กรได้อย่างรัวๆปังๆ ได้ยังไงค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เวลา 19:30 น.ค่ะ พบกันที่ช่อง TikTok และพบกันที่หน้าเพจโค้ชวาสนาสอนสร้างธุรกิจความรู้นะคะทุกคนค่ะ และพบเจอกันเวลา 19:30 น.นะคะทุกคนค่ะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพลาดแล้วค่ะ คุณจะพลาดเลยนะคะ เพราะว่าโค้ชค่ะจะมีการลบไลฟ์ทันทีเลยนะคะทุกคนค่ะ หลังจากที่เรียนจบนะคะทุกคนค่ะ โอเคนะคะทุกคน เราพบเจอกันเวลา 19:30 น.นะคะ ปลดล็อกการ live รวยไปด้วยกันนะคะ ซึ่งสุดยอดหัวข้อนะคะ ในด้านของการที่จะทำให้คุณค่ะ เป็นนักขายมืออาชีพ และสามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณในด้านของการเป็นนักขายนั่นเองนะคะ และพบเจอกันนะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย